อากาศร้อนๆแบบนี้เราต้องเล่นแมปนี้เลยพี่ฝน
แมปสกี
ถูกต้องเลยเพราะว่าในแมปนี้มีหิมะเย็นชื่นใจ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะอย่ารอช้าเอาเราไปเล่นสกีกันดีกว่านะ
ได้เลย แต่ก่อนจะไปเล่นสกี นี่จะต้องมาตรงนี้ก่อน
ที่นี่คืออะไรกันเหรอ
อันนี้คือจุดที่เราจะต้องเล่นสกีแข่งกับเพื่อนทั้งหมดห้าคน
โอ้จริงเหรอ
ไปเลย
เอาแล้วนะไปแล้ว
โอ้โห เขาเข้าเส้นชัย
เพื่อนเก่งมาก
เข้าเส้นชัยไปแล้วพี่เอกยังอยู่คนสุดท้ายอยู่เลยอะ
เก่งมากเลยเพื่อนทุกคนเก่งมากเลย
ฮึบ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 ตามไม่ทันเออ
ตามทันไหม
อ่าพี่เอกก็ต้องทำให้มันเร็วกว่านี้ดิ ไม่ใช่อยู่แค่นี้นะ
ดูท่าทางนะเราอาจจะต้องมีตัวช่วย
นี่พี่เอกก็คลิกเมาส์จนเมื่อยนิ้วแล้วนะ ปุ๊กปิ๊กนะ
ฮะเขาบอกว่าให้เราให้เราช่วยคลิกเมาส์เหรอ
ใช่แล้ว พอเราคลิกเมาส์นี่ ความเร็วสูงสุดของพี่เอกคือ ยี่สิบเอ็ดอะพี่ฝน
โอ้สุดยอดไปเลยงั้นเดี๋ยวพี่ฝนนะต้องชนะเกมนี้ได้แน่นอน
ก่อนอื่นนี่เลย คนแรกที่พี่เอกจะต้องสู้กับเขา
ก็คือคุณนูบ
อ๋อ รอก่อน รอด้วย
เข้าเส้นชัยกันหรือยัง
สงสัยพี่เอกจะเข้าคนสุดท้าย เฮ้ย ทัน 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 ทัน
ทันไหมทันไหม
ทันแล้ว แซงแล้ว แซงแล้ว
แซงคุณนูบมาแล้วเหรอ
แซงมาแล้ว พี่ฝน อีกนิดเดียว
ว้าวสุดยอดเลย
ว่าแต่ว่าตัวเลขข้างล่างนั่นคืออะไรกันน่ะ
ไหนอ่ะ
อ๋อ กำลังจะหมดเวลาพี่เอกน่าจะเข้าเส้นชัยไม่ทันนะ
ฮะยังดีที่ไม่เข้าเป็นคนสุดท้าย
จริงหรือเปล่า
นี่ไงชนะคุณนูมาได้หนึ่งคน
หมดเวลาด้วยอ่ะ
หมดเวลาแล้วพวกเรา
อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองเข้ามาแข่งใหม่ดูก็ได้ ว่าแต่ว่าเราเพิ่มพลังยังไงเนี่ย
เพิ่มพลังโดยการมีเพื่อนสัตว์เลี้ยงคนใหม่
ก็น่าจะใช่ โอ้โห ได้สกีอันใหม่
อ๋อจริงเหรอ
แล้วก็ได้รางวัลมาจากการเข้าเล่นด้วยพี่ฝน
ได้รางวัลมาจากการเข้าเล่นโดยการหมุนกงล้อแห่งโชคชะตา
แล้วก็หมุนกงล้อแห่งโชคชะตา จะได้อะไรกันมานะ
ได้อะไรมางั้นเหรอ
โน้ น้ำยาเพิ่มวินแบบคูณสอง
โอ้ดีจังเลย
งั้นเราก็มาหมุนเพื่อนสัตว์เลี้ยงเลยดีกว่า
นี่เดี๋ยวพี่ฝนหมุนมั่ง
อันนี้นะ สองร้อยห้าสิบ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนได้อะไรมาบางอย่าง
ได้อะไรมาพี่ฝน
อยากจะบอกว่าน่ารักมากเลย
หรอของพี่เอกได้คุณหมูพิกกี้มา
จริงเหรอ
นี่ไงคุณหมูพิกกี้อุดอุด
ของพี่ฝนนี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู
ได้อะไรมาน่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะ
เดี๋ยวขอดูก่อน คุณหมูพิกกี้คูณต้อง หกจุดห้าแน่
นี่พี่ฝนมีคุณวัวแล้วก็คุณหมูพิกกี้เหมือนกัน
หมุนมาสองอันเลยเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ นี่ไง นี่ไง ตรงนี้คือที่สำหรับฟาร์มการหมุนสกีของเรา
อันนี้คือที่ฝึกซ้อมต่างหาก
เราก็จะขึ้นมาฟาร์มสกีของเราให้เราคลิกไปเรื่อยๆทุกคน
ให้เราให้เราเก่งมากขึ้น
โอ้โห สองพันเลยเหรอ
เอาแป๊บเดียวได้สองพันเหรอ
ทำไมเร็วจังเลย
อันนี้คือที่ฝึกซ้อมไงยิ่งเราฝึกซ้อมเยอะๆเราก็จะเก่งขึ้นนะนะ
อ๋อ พี่เอกรู้แล้ว เพราะว่าเมื่อตะกี้เนี่ยเรามีเพื่อนสัตว์เลี้ยงเข้ามาคูณต้อง หกจุดห้า เนี่ย
อ๋ออย่างนี้ก็ดีเลย
แล้วก็เมื่อกี้นี้รู้สึกว่าพี่เอกจะฟาร์มแล้วก็เร็วขึ้นจากเดิมอีกต้องเยอะเลยนะ
อ่ะงั้นเอาอย่างนี้นะเราไปแข่งกันต่อดีไหมอ่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะ อ๋อ ไปเลยพี่ฝน ถ้าเรายิ่งแข่งเยอะ เราก็จะต้องข้ามผ่านเพื่อนๆเราไปได้แน่นอน เดี๋ยวขอสัก
อ่ะ
ห้าพัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปก่อนนะ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ไป ห้าพันนี่ที่พี่เอกต้องชนะสักสองคนนะนะ มาพร้อมแล้วทุกคน
ไปเลย
มาเลย
เอาละนะการแข่งขันในครั้งนี้พี่เอกจะชนะใครได้บ้างนะ
มาแล้วแซงคุณนูบกับคุณชิคเก้นขึ้นมาแล้ว
อ๋อสุดยอดไปเลย
โอ้โหแต่ว่าเพื่อนไปถึงเส้นชัยเร็วมากๆเลยนะ
วันนี้เราจะต้องแข่งกับคุณนูบคุณคุณชิคเก้นแล้วก็คุณไทเกอร์
นั่นคุณไทเกอร์เหรอโอ้เขาชื่อว่าไมเต็นพี่ฝน
อ่าคุณไทเกอร์ไง
อืมแล้วก็มีชาลีที่เข้าเส้นชัยไปแล้วกับคุณกระต่ายที่แบบวิ่งได้เร็วมากๆเลยอ่ะ
อ๋อสุดยอดไปเลยงั้นตอนนี้พี่เอกก็สามารถชนะมาได้แล้วสองคน
ตอนนี้เพกอยู่ตำแหน่งลำดับที่สี่
อ้าวที่สี่เลยเหรอ
ใช่ขึ้นมาอยู่ที่สี่แล้วแต่ว่าสู้กับคุณเสือเขาไม่ไหว
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเข้าเส้นชัยไปก่อน
ถ้าเข้าเส้นชัยคราวนี้จะได้ของรางวัลเยอะไหมนะ
นี่ไงเข้าเส้นชัยมาแล้ว
ดูสิโอ้โหคุณเสือเขาแกร่งกว่าเราเยอะเลยนะเนี่ย
เอาละตอนนี้เราสามารถแข่งกันเองได้หรือเปล่า
อืมแข่งกันเองไม่ได้พี่ฝนตอนนี้พี่เอกได้สองร้อยห้าสิบชนะ
โอ้ น่าเสียดายจัง
รวมกันแล้วเป็น สองพัน งั้นพี่เอกจะไปหมุนเพื่อนสัตว์เลี้ยงคนใหม่มาดีกว่า
อ่ะได้เลย
น่าจะมี พันห้าร้อย อยู่ละมั้งเอ๊ะ
อ่ะ อะไรเหรอ
สกีใหม่
สกีใหม่ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วเดี๋ยวก่อนทำไมพี่ฝนเป็นสกีสีเหลือง
ก็พี่ฝนก็ได้สกีอันใหม่ไง
แสดงว่าพี่ฝนชนะคุณเสือแล้วเหรอ
ฮะ จริงเหรอ
อืม หมุนก่อนกระลุกกุ๊กกิ๊ก
เนี่ยก็ลูกกุ๊กกิ๊กได้อะไรมา
ได้ใครมาเนี่ย
โหน่ารักจังเลย
อ๋อคุณฮัสกี้นี่เอง ได้เท่าไหร่เนี่ยคุณฮัสกี้ของเรา
มีพลังเยอะไหม
พลังคูณสิบเอ็ดเลยเหรอ
โอ้อย่างเยอะ
แล้วก็รับของรางวัลแบบนี้พี่เอกก็ฟาร์มได้สบายๆเอ๊ะได้ห้าพันเลยเหรอ
แป๊บเดียวได้ห้าพันเลยเหรอ
ก็น้ำยาคูณสองเราได้ของรางวัลมาเราก็คูณสองหมดเลย
โอ้สุดยอดไปเลยพี่เอกนี่โชคดี
โอ้ใครเนี่ยน็อตวูฟ
ได้คุณวูฟมาคุณหมาป่า
อืมเป็นคุณหมาป่าที่แข็งแกร่งมากตอนนี้พี่เอกฟาร์มได้สองแสนเลยเห็นเปล่า
โอ้โหแป๊บเดียวเหรอ
เออแป๊บเดียวเลยได้สองแสนละไป
งั้นเอาอย่างนี้พี่เอกก็จะต้องชนะเพื่อนแน่นอน
พี่เอกจะต้องแข่งแล้วขึ้นเป็นที่หนึ่งให้ได้
เอาแล้วนะการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้
มาเลยโอ้โหไปเร็วมาก
ว โอ้คุณกระต่ายเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอ้าพี่เอกชนะคุณชาลีแล้วนี่นะ
ดูแล้วยังงงๆอยู่เลย นี่พี่เอกชนะได้ไงเนี่ย
อ๋อก็ชนะมาแล้วไงพี่เอกแข็งแกร่ง
แสดงว่าพลังที่เราฟาร์มเยอะมากๆเลยใช่เปล่าเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้เดี๋ยวก่อน
อะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
พี่เอกกด auto race ไป
ฮะออโต้แล้วก็แข่งขันได้เองงั้นเหรอ
แข่งขันเองแบบอัตโนมัตินะพี่ฝน
โอ้สุดยอดเลยวันนี้พี่เอกเก่งมากเลยแล้วขอบอก
อืมแต่ว่าพี่เอกก็ยังไม่ชนะคุณกระต่ายอะนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะต้องอันนี้ก่อนฝึกซ้อม
ดูดิเขาวิ่งไปเร็วมากๆเลยอะ
โอ้สุดยอดไปแล้วเข้าเส้นชัยไปแล้ว
ตอนนี้พี่เอกมาซ้อมอยู่ตอนเนี้ยเนี่ย
ซ้อมอยู่งั้นเหรอ
เดี๋ยวซ้อมสักเอ็มหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปแข่งกับเขานะ
อ๋อสุดยอดไปเลยพี่เอกตอนนี้มีพลังเกือบล้านแล้ว
ใช่แล้ว หนึ่ง เอ็ม เท่านั้นที่เราจะสู้กับเขาได้
นี่ไงพลังใกล้จะหนึ่งล้านแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวก่อนแล้วพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
พี่ฝนไปนี่แล้วไปแข่งกับเขา
พี่ฝนไปแข่งกับเขาชนะยังไง
ยัง
เดี๋ยวถ้าเราชนะเขาแล้วเราจะไปด่านต่อไปกันนะ
อ๋อจริงเหรอ
จริงๆมีประตูไปด่านต่อไปอ่ะ
มีประตูไปด่านถัดไปแบบนี้ชอบเลย
มาเร็วลงไปแข่งได้แล้ว
เอาไปแข่งแล้วเหรอ
พี่ฝนได้เท่าไหร่อ่ะสี่แสน
นี่ไง
ลองแข่งดูไหมเผื่อชนะ
ก็น่าจะดีนะ
โอเค งั้นไปแข่งกันดีกว่า
ไปเลย
ว่าแต่ว่าไปทางไหนอะ
ไหนอ่ะ
ไม่ใช่ประตูที่จะเข้าไปอันถัดไปอะ
อันไหนอ่ะ
มีประตูอันที่สองอะงั้น
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เราเข้าตรงนี้ก่อนดีกว่า
เอาละนะการแข่งขันในครั้งนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ
ชนะให้ได้ โอ
ไปแล้ว
้
โอ้
เอ้า
ชนะแล้วเหรอ
นี่เพกชนะเขาเหรอเนี่ย
โอ้สุดยอดไปเลยวันนี้เพลงเก่งจัง
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปด่านถัดไปได้แล้วสิ
ก็น่าจะได้นะนะ
พี่ฝนอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไงกำลังตามไป
โอ้ ดูนี่สกีของพี่เอกเป็นรูปกระต่าย
อ๋อได้สเกียนใหม่มาแล้วเหรอ
ด่านถัดไปที่ไหนเนี่ย
โอ้ สวยจังเลยที่นั่นน่ะ
โอ้โห มีนี่ด้วยนะที่
มีน้ำแข็ง
ตู้รวมที่เป็นตัวสีทองอ่ะ
มีปราสาทน้ำแข็งแล้วนั่นต้องสู้กับใครน่ะ
หลายคนเลย เดี๋ยวก่อนมีมังกี้คิงเหรอ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะราชาวานอน
ราชาวานอนอยู่ตรงกลางอ่ะ แล้วก็ที่ฟาร์มนี่บวกห้าสิบต่อหนึ่งคลิก ปุ๊บ ฟาร์มนี่ โอ้โห โอ้โห
พลังเพิ่มขึ้นเยอะไหมอ่ะ
ก็ห้าสิบ แล้วก็คูณเข้าไปอีกเป็นร้อยเลยพี่ฝน
โอ้สุดยอดเลยอยากไปมั่งจัง
สูงสุดอยู่ที่ สาม บี เลยเหรอ โอ้ มีปราสาทถัดไปด้วยนะ สิบห้า เอ็ม เนี่ย
นี่ไงที่นี่คือปราสาทแห่งน้ำแข็ง
อืม ว่าแต่ว่าขอดูตรงนี้หน่อย สามสิบห้า เค น่าจะพอซื้อได้นะ
ได้ยังอ่ะ
ขอหมุนก่อนเลยแล้วกัน
โอ้มาแล้วเพื่อนคนใหม่
เป็นไข่ลาวานี่ใครอะทอ
โอ้น่ารักจัง
อ๋อเพกได้ทอมาพี่ฝน เฮ้ย เอ้ย นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอเปิดดูก่อนนะ โอ้โห คูณห้าสิบเก้าอ่ะ
พลังเขาเยอะมาก
ใช่แล้ว แค่ทอคนเดียวมากกว่าของที่เพกมีทั้งทั้งหมดเลยอะ
จริงเหรอ
จริง มาเลยพี่ฝน เดี๋ยวพี่เอกไปแข่งก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ฝนตามไปนะ
มาแล้ว ดูซิจะแข่งแล้วเป็นยังไงเนี่ย
จะชนะเขาหรือเปล่า
มาเลย โอ้โห หนืดเหมือนเดิม
ชนะเขาไหมอ่ะ
ไม่น่าจะชนะใครเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โห นี่ขนาดระดับ easy นะ กิกาแชทพี่เอกยังสู้เขาไม่ได้เลยอะ
อ๋อสงสัยเราคงจะต้องไปฝึกซ้อมกันต่อ
นี่เราต้องฟาร์มเพิ่มเติมใช่ไหมนี่ นี่กดจนนิ้วหงิกหมดแล้วพี่ฝน อืม
ต้องไปฝึกซ้อมกันต่อนะถึงจะชนะเขา
มีมีโอกาสจะชนะกิกาแชทไหมเนี่ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
ชนะเขาไหม
ฮึบ แซงมาแล้ว แซงมาแล้วนิดนึง นิดนึงแล้ว อือ
เข้าเส้นชัยหรือยัง
ยังไม่เข้าเส้นชัยอ่ะ เวลาเหลือ ยี่สิบห้า วินาที
โอ้เสียดายจังสงสัยวันนี้เราคงจะเข้าเส้นชัยได้ที่เท่าไหร่
พลัง สอง เอ็ม แล้วพี่เอกยังได้ที่ห้าของฝั่งนี้อยู่เลยอ่ะ
แสดงว่าพวกเขาแข็งแกร่งกันมากเลย
ใช่แล้ว พวกเขาต้องแข็งแกร่งมากๆ เขาถึงมาอยู่ปราสาทถัดไปนี่ได้
ใช่เขาต้องเก่งสุดยอดไปเลย
เอาละ ไปแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้โห
จะเข้าเส้นชัยแล้วเหรอ
เวลาหมดเหมือนเดิมอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
อืม เวลาหมดยังไม่ทันเข้าเส้นชัยเลยอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น่าเสียดายจังเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาละ เดี๋ยวพี่เอกขอไปแข่งอีกสักรอบหนึ่งเก็บตังค์
เก็บตังค์ได้เยอะๆแล้วก็จะมีเพื่อนสัตว์เลี้ยงคนใหม่
ใช่ ตอนนี้พี่เอกฟาร์มมาได้ ยี่สิบสี่ เอ็ม แล้ว นี่ขนาด ยี่สิบสี่ เอ็ม นะเนี่ย
ยังสู้เขาไม่ได้เลยเขาเก่งมาก
ดูดิ ยี่สิบสี่ เอ็ม มาทีหลังอะดูดิ
ใช่เขามีพลังเยอะกว่าเราไง
แล้วก็คนถัดไปที่เพจจะต้องแข่งด้วยคือคุณไนท์หรือว่าคุณอัศวินนั่นเอง
คุณอัศวินเหรอ
อยากแข่งกับเนี่ยราชาวานอนอ่ะ
ราชาวานอนเราจะไปแข่งกับเขาได้ยังไงเขาเก่งกว่าเราตั้งเยอะ
เขาไปกำลังจะถึงเส้นชัยแล้วเห็นเปล่า
ใช่แล้ว
ฮึบ เออพี่เอกชนะคุณไนท์แน่นอนคราวนี้
ชนะคุณอัศวินเหรอ
นี่ไงอัศวินเสื้อเกราะทองคำเนี่ย
โอ้เก่งจังเลย
ไปแล้วนะครับ มาแล้วอีกนิดเดียวจะถึงเส้นชัยแล้วพี่ฝน
จะหมดเวลาหรือยัง
เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วอะนะ
จริงเหรอ
รู้สึกว่าด่านนี้นี่จะมีแรงต้านเยอะมากเลยนะ สู้ไม่ค่อยชนะด้วยนะ
เอาละตอนนี้เพจเข้ามาที่สี่แล้วนี่นะ
เดี๋ยวก่อน มีตังพอแล้ว ขอหมุนก่อน
มีเพื่อนสัตว์เลี้ยงคนใหม่เหรอ
โอ้ ม็อก คือใครอ่ะ เดี๋ยวขอดูพลังของคุณม็อกหน่อยนะ
พลังเขาเยอะหรือเปล่า
นี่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 เพื่อนสัตว์เลี้ยงชื่อม็อก เก้าสิบเอ็ด
โอ้
เลยเหรอ
สุดยอดไปเลย
มากกว่าทอยค่ะ
โอ้
แบบนี้ก็ฟาร์มได้เร็วมากเลยสินะเนี่ย
ตอนนี้พี่ฝนเข้ามาในด่านถัดไปได้แล้ว
พี่ฝนเข้ามาได้แล้วเหรอ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเรารีบฟาร์มแล้วไปแข่งกันต่อดีกว่า
อ่านได้เหรอ
เอาละ ตอนนี้ฟาร์มใหม่ เอาละนะ เดี๋ยวจะไปแข่งละ
มีพลังเท่าไหร่
สู้ไม่ไหว
ตอนนี้ขนาดสี่สิบกว่าเอ็มนี่ยังสู้เขาไม่ได้อีกเหรอ
สี่สิบสอง เอ็ม แล้วยังสู้ราชาวานอนไม่ได้เลยแค่สูสี
โอ้แสดงว่าเขาพลังมากแน่นอนเลยนะ
น่าจะต้องมีประมาณสักร้อย เอ็ม ถึงจะชนะเขาได้อะ
อ๋อจริงเหรอ
ร้อย เอ็ม เลยเชียวนะ
โอ้ตั้งร้อยเอ็มสงสัยเราคงจะต้องฝึกซ้อมกันยกใหญ่เลยคราวเนี้ย
ถ้างั้นต้องขอตัวไปฝึกซ้อมก่อนแล้ว แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย